ก็สวัสดีครับผมนะครับบ่ายนะตอนนี้ก็ บ่ายนะบ่ายสามโมงวันอาทิตย์ที่สิบห้านะยี่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะรีวิวส่งงานนะ วันนี้นะผมก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัว สองพันสิบเก้า นะครับผมรู้สึกน่าจะเป็นตัว L นะตัวนี้น่าจะเป็นตัว L นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะผมงานติดตั้งเพิ่มนะชุดพับกระจกมองข้างไฟฟ้าผมและก็พับออโต้นะเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมทำนะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นนะเรารับประกันให้เลยสามปีนะครับ แท้ยังไงนะครับนี่ใช้มือพับได้นะไม่ต้องกลัว รับประกันให้เลยนะครับสามปีนะ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ มอเตอร์แท้ นะครับผม เครื่องยนต์ก็สตาร์ทนะครับระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชว์นะครับ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะจะเปลี่ยนนะผมให้ นี่นะครับกดพับเข้ามานะมันก็จะวิ่งหาตำแหน่งมันเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ปรับเลนกระจกนะก็ใช้งานเหมือนเดิมครับ ทางซ้ายนะครับ โอเคนะผมก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์ใหม่นะครับสวิตช์ใหม่เบิกนะครับผม กล่องนะครับอันนี้เป็นสวิตช์เดิม นะครับ นี่ก็จะมีเป็นระบบพับออโต้นะครับล็อกรถกระจกก็จะพับเก็บให้เลยแจ้งเตือนเราด้วยนะ ว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนะกระจกพับเก็บก็แสดงว่ารถเราล็อกอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับผม VG กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ลูกค้าจาก สมุทรปราการนะผมนัดเข้ามาวันนี้เนี่ย นี่นะครับช่างกอบ เสร็จแล้วครับ นี่นะผมช่างกอบเรียกใช้บริการได้ผมยินดีให้บริการนะครับมีบริการนอกสถานที่ด้วยนะผมขอบคุณครับ